ในฉากที่สิบสองในถ้ำกลับตาลปัตรนี้ก็มียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่ายักษ์นกหวีดเป็นช่างที่ทำอาวุธให้เทวดาทั้งสวรรค์อาจจะมีนิสัยขี้เมาไปสักนิดแต่ทวยเทพเทวดาต่างๆก็ให้ความเชื่อถือและมาสร้างตีมีตีดาบอาวุธต่างๆกับยักษ์นกหวีดอยู่ตลอดเวลาวันนี้ในขณะที่ยักษ์นกหวีดกำลังนั่งทำงานอยู่ก็นายบายนายหนุ่ยนายทิ้งก็เดินเข้ามาในถ้ำทำให้ยักษ์นกหวีดตกใจว่ามนุษย์นี่น้อยมากที่จะเข้ามาในถ้ำนี้ถ้าไม่ใช่ทวยเทพเทวดาหรือพวกอาสูรต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ นายบายเลยแนะนำให้ฟังว่าเขาน่ะชื่อนายบาย ยักษ์นกหวีดก็ไม่แปลกใจบอกคนบายจะเข้ามาที่นี่พูดได้แต่ช่องคนล่างหน้าจะพูดไม่ได้นายนู่นุยผู้ที่ทำสัญญาชาวสื่อลินเทวดาจากนายบายมาเร็วก็พูดขึ้นทันทีว่าผมนี่ชื่อนู่นุยอ๋อมึงบายกันเนี่ยลูกก่อนข้าวไม้กับผมใช้ลินเทวดานายบายจึงเล่าให้ฟังว่าตามจริงเขาเดินทางเพื่อจะมาหายาไปรักษาองค์ราชาและองค์ราชินีที่ร่างกายกลับมาเป็นยักษ์เป็นมารและกลับมาเป็นคนชราโดยผลไม้ผลหนึ่งผมเป็นศิษย์ของฤาษีทองดวงพระอาจารย์บอกไว้เดินทางมาทางทิศเหนือสักวันหนึ่งเทวดาจะเปิดทางให้แต่เพื่อมาถึงกลางทางมาพบเทวดาตนหนึ่งก็ชื่อว่าเวสนุแกเล่าให้ฟังว่าไม่ต้องไปเอาเลวยาผู้มีบุญไปเอาแล้ว และเวสนุนั้นแกได้เล่าให้ฟังว่ามียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่ายักษ์ทองคำมันได้อาวุธสวรรค์จากพระอิศวรคือกงจักรพระอิศวรเพราะมันหนังบำเพ็ญเพียรภาวเพราะมันหนังบำเพ็ญเพียรภาวนามานับพันปีพระอิศวรเลยประทานกงจักรให้มันเมื่อได้ไปถึงมันเอากงจักรไปใช้ในทางที่ผิดฆ่าคนล้มตายกันไม่เว้นแต่ละวันเหยื่อคนล่าสุดคือพระธิดาชบาทองที่ถูกคมกงจักรขาดสองทนเพราะยักษ์ทองคำมันเยาทำเมียแต่พระธิดาไม่ยอมแต่หลังจากที่โดนกงจักรนั้นไปแล้วพระธิดาก็รู้สึกตัวอยู่ตลอดไม่ได้สิ้นพระชนม์แต่อย่างใดท่านเวสนุแนะนำไว้ผมนำเรื่องนี้มาปรึกษายักษ์นกหวีดดู ว่ามีวิธีไหนที่เราจะปราบยักษ์ทองคำได้มั่งก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปยักษ์ทองคำเมื่อได้คว้างคำนายบายปูดเสร็จก็เข้ายานสมาธิมองเรื่องเล่าวที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตและบอกกับนายบายว่าเราไม่มีอาวุธสวรรค์ให้แต่เรามีรองเท้าให้ไปหนึ่งคู่รองเท้าคู่นี้คือรองเท้าของเทพองค์หนึ่งที่ข้าพเจ้าเคารพและนับถือถือทูลมากๆการที่จะปราบมารครั้งนี้ทำหรือก็ได้ใส่รองเท้านี้เหลียวเหยียบก็ที่หน้าอกยักษ์ทองคำเนี่ยมันก็คาดใจตายเลยแต่การวางแผนที่จะยั่วให้มันนอนลงให้เหยียบหน้าอกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายลงไปแก้ปริศนากันเอาเอง ยักษ์นกหวีดพอพูดเสร็จก็ก้มลงกราบนายบายและร้องไห้นายบายนั้นกำลังยืนงงอยู่กับรองเท้าคู่นี้ว่าเอารองเท้าไปปราบมารนี่มันก็ยังงงสงสัยแปลกอยู่เลยนี่ยักษ์ตรงนี้มากราบตีนเขาแล้วนี่เป็นเรื่องที่แปลกเข้าไปเลยแต่ไม่ทันได้ถามข้อสงสัยอะไร เพราะเวลามันมีน้อยก็ขอลายักษ์นกหวีดเพื่อเดินทางไปพระมหานครในทันที ยักษ์นกหวีดก็อวยพรให้ นายบายเดินทางโดยความโชคดีส่วนยาที่จะรักษาฝ่ายยิ่งให้ร่างกายกลับมาปกติได้นั้นสักวันหนึ่งฐานจะรู้เองจะกล่าวมาที่บ้านพักเสนาบดี หลังจากที่มังกรได้รับยาพิษจากฤาษีนกเข็ดแล้วเนี่ยก็เดินทางกลับมาบ้านเพื่อจะวางแผนกับพ่อในการที่จะขึ้นถวายองค์ราชา มันเป็นช่วงเวลาที่ยักษ์ทองคำนั้นพลาดท่าจากเจ้ายิ่งชบาทองพลาดท่าต่อสู้กันจนร่างถือคาดซ่องทน จนไม่ได้จับมาเป็นเมียก็โหผ่านบ้านหลังนี้วันนี้ก็มันได้กลิ่นเหมือนกับเป็นกลิ่นผู้หญิงยักษ์ทองคำก็โดดลงมาที่หน้าบ้านของเสนาบดีทันทีเมื่อยักษ์ทองคำโดนมาที่หน้าบ้านก็มาเจอกับมังกรนายโคมนายชามพอดีเลยถามไปว่าที่นี่มีผู้หญิงหรือไม่ถ้ามีส่งมาให้เราทันทีเราได้กลิ่นผู้หญิงนายมังกรรู้ได้ทันทีว่ายักษ์นี่มันต้องการเมียของเขาไปเป็นภรรยาแน่นอนแต่บอกว่าไม่มีที่นี่ไม่มีผู้หญิงให้แกกลับไปเถิดพูดไม่ทันขาดคำพิมพ์แค่เนี่ยเธอก็เห็นว่าสามีเธอกลับมาแล้วก็ดีใจวิ่งเข้ามากอดสามียักษ์ทองคำเมื่อได้เห็นพิมพ์แค่นี้ก็ชอบมากๆอยากจะได้ผู้หญิงคนนี้มาเชยชมก็เลยข้อกับมังกรตรงๆว่านี่ถ้าเป็นเมียมึงก็กูข้อได้ไหมเพราะกูชอบลูกผู้ชายนี่ฆ่าได้ย่ำไม่ได้เมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วจึงเกิดการต่อสู้เพื่อแย่งชิงนางในขณะที่ต่อสู้นั้นมังกรนายคมนายชามเกิดพลาดท่าโดนคมกงจักตายหมดทั้งสามคนคุณบรรลือได้ยินเสียงเอะอะโวยวายมาจากหน้าบ้านก็ออกมาดูเห็นว่าลูกชายกำลังต่อสู้อยู่กับยักษ์ก็วิ่งกำลังจะเข้ามาช่วยแต่เกิดพลาดท่าโดนกงจักไปอีกคนทำให้เสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านทันทียักษ์เมื่อทุกคนตายหมดก็เห็นแค่นางพิมพ์แค่ผู้หญิงสวยที่เขาต้องการก็อุ้มนางพิมพ์แค่ไปเชยชมเป็นเมียของเขาในฉากนี้สอนให้รู้ว่า คนที่คิดล้มล้างสถาบันผลสุดท้ายนั้นตายศพไม่สวยคุณบรรลือและลูกนั้นคิดจะปลงพระชนราชากุศลพระนางเจ้ามณฑาโดยให้ฤาษีนกเข็ดทำยาพิษให้จะขึ้นไปถวายองค์ราชาเพื่อปลงพระชนแต่ผลสุดท้ายกลับถูกฆ่าตายอยู่ที่หน้าบ้านอย่างอาเนจอานาถ